สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
อันนี้ใคร อันนั้นใคร เอื้อ
สยามอินเตอร์เนชั่นแนล
โตเกียว
สยามอินเตอร์เนชั่นแนล
โอเค
เวลาเห็นพ่อบอกว่าไง hello อะไร
ฮัลโหลอะไร ฮัลโหลยัง
Hello good morning ป๊าป๊า Hello good morning ป๊าป๊า คุณครูบอกว่า Hello good morning ป๊าป๊า
เพื่อนเยอะไหมลูก เพื่อนกี่คนคะ กี่คนคะ
อืม อืม
จุดเพื่อน เว้ย อะจุดเกี่ยวยังจุดเกี่ยวยัง จุ๊บ จุ๊บ ไหนอุ้มเกียวหน่อยเร็วขออุ้มได้ไหมครับผมอุ้มได้ไหมครับ
ให้พ่ออุ้มเกียวด้วย
มา โอ้ยจำพ่อได้ไหมนี่ เอ้ยเขาจำอะไรมาเนี่ย ตัวมือไปแปะ ไปแปะ ไปแปะ
ให้อุ้มเฉยป่ะย่าน
ใคร
ให้อุ้มเฉยป่ะย่าน
เอ้ยผู้ใดนี่
ไม่กลัว กระเป๋าดิ
โอ๊ยลืมกระเป๋า
อันนี้จองจำ นี่จองจำเอาไปแอมมาจะไปแอมนะ
แอนยังไม่มาแอนยังไม่อาบน้ำเลย
เอาตีเกือบไปใส่ลูกคือบอกเกือบไม่รู้เลย รองเท้าเกี่ยวไปไหนครับไหนตามมานี่มา เอาถ่ายรูปเร็วถ่ายรูปสวยๆเร็ว สวยๆเร็ว อันนี้จองจำเร็ว อ่ะพี่ก้อยถ่ายรูปเลยพี่ก้อยเร็ว เอาต่อไปก่อน กูดับเบิ้ลกูดับเบิ้ลพ่อเจียวเร็วพ่อเจียวอยู่ไหน
เอ้ยโว้ย
โอเค คุณครูชื่ออะไรคะลูก ครูชื่ออะไร จำชื่อได้ไหม จำชื่อชื่อได้ไหมคะ คุณดีนะเจ้า
เอาพ่อปูนอนบอก
แม่มันจะนิ่ม
เดี๋ยวจะไปซื้อเอาไหม
ตามนอนกับบ้านกับบ้านความบอก
ไม่อันนี้เอาไว้ให้หนูปูนอนลูก
ที่นอนบ่ได้ออกมาต้องไป
มันถึงนิ่ม
เขาจะข้างนอกยังบอก
ซื้อเอาไหม แม่เอาลูกนะ
แล้วที่นอนอ่ะมันสบนิ่ม
เอาลูกนะ
ไม่คุณครูบอกให้ไม่เอามา
ในตาเลิกใส่เพิร์ดหรือยัง
ผ้าห่มอยู่ในนี้ลูกผ้าห่มอยู่ในนี้
เลิกแล้วค่ะเพราะเพราะผมมีในกระเป๋า
เลิกเพิร์ดหรือยังคะ
สะพายกระเป๋าลูก
พ่อเอาเกียวกลับบ้านได้ไหมนี่พ่อเกียวไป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 เที่ยวบ้านได้ไหม เอ๊ะ
เอาสะพายเอาสะพายเอาน้ำด้วยลูกสะพายเอาน้ำด้วยลูก
นักเรียนนะ ครับ
แต่ไหมเอาซุ้มเท้าอีกใส่เลย
ไปใส่แบบเกือบแล้ว
เอาอัน เอารับน้องไว้
เฮ้ย เฮ้ย ซุ้มเท้าไปใส่นะ
แสดงว่าเรายังจำกันได้อยู่
คือแน่นแท้ป้า
บ่เนียน
ยืดยืดออก
คือเตะฟุตบอลคือแต่เจ้า
มักเนียนเออนั่นล่ะ
เป็นนักฟุตบอลเหรอลูก
ฮัลโหล ฮัลโหลเรียกป๊าป๊าที่ป๊าป๊า ป๊าป๊า ป๊าป๊า อึ๊บ เออ่ะเดินโชว์สิอ่ะเดินโชว์
ไหนเดินชัวร์สิเตรียมเป็นหรือยัง เว้ย เอาไปหาพี่ตาเร็วไป ไปเร็ว
ยุ่งโชว์พ่อเลย
หาพี่ตาเร็ว
ยุ่งกว่าอึ๊บอึ๊บอึ๊บ อ่ะ เดินโชว์พ่อเลยเร็วเดินโชว์พ่อเลย เดินโชว์พ่อแล้ว
ไปเร็วไปเร็ว มาเร็ว
คนงงคนงง
มาเร็ว
คนงง
หาพ่อเร็ว เร็ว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 เรือ
พ่อไปทำงานไหน ไปทำงานไหน
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ